งยามเมื่อแลงฝันหวาน จะมีชายใดไผเดต้องการ จะมีชายใดไผเดต้องการไม้ปองน้องนั้น แม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาทำแรงมาเหงาหงอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอย จงเอ็นดูได้เด้ออายเด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยฮักน้องบ่อยๆพอน้องได้ปล่อยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย
ชนกัน
สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย
โอ้ ย พี่
เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมาย
จะลงไปดูทำไม
คอยแรมปีน้องนี่เอียงอาย
ไม่ต้องลงไป
คอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแงงง่ายหรืออายบ่อยากมาแล
ไม่ต้องลงไป ปล่อยเขา เขาไม่เป็นไรหรอกมั้งน่ะออกมาแล้วน่ะ เขาจะช่วยกันได้อยู่หรอกไป เราเด็กน้อย ลูกน้อย เขาก็โทรเรียกแล้ว เลขอะไรนะ
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่
6774 เหมือนไหม้เลยนะ
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ
หลอดไฟไอ้นี่เลยหักเลย
พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กาย
เรามีลูกน้อยเดี๋ยวแม่ถึงหน้า
สาวอีสานมองมือนอนละเมอเมื่อคอยน้องหา
คันนั้นก็กลับรถไม่ดู
ย เห็นเป็นลูกชาวนา
มันหลบคันที่กลับรถเหรอ
จึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมาย
อืม หลบคันที่กลับรถหน่อยนึง
คอยแรมปีน้องนี่เอียงอาย
หลบคันกลับรถหน่อยนึงแล้วมันไม่พ้น คันกลับรถน่ะไปชน ช่วงประตูหลังเขา ถ้าเรามาไวกว่านี้สัก
เราก็โดน
ครึ่งนาทีก็
เฉียวไปเลยแล้ว
ถ้าเรามาไวกว่านี้ครึ่งนาทีเราก็โดนคันที่มันคว่ำอ่ะชน
กินได้ไหมล่ะ แม่จะฟังเพลงเนี่ยเปิดเพลงให้ฟัง หนูไปกดอะไรอ่ะ เนี่ย เอาไว้ ได้ เล่นเป็นแผ่นสะดุดเลย